สาวฟิลิปปินส์ว่าหน้าเหมือนเจมส์จิ ชาวเน็ตฟิลิปปินส์ฟันธงเจมส์จิ และหนุ่มหล่อคนนี้หน้าเหมือนราวกับฝาแฝด เพราะตอนนี้นะครับละครเรื่องเกมเสน่หาที่นำแสดงโดยเจมส์จินะครับและแต้วณฐพรในกำลังออกอากาศทางสถานีดังของประเทศฟิลิปปินส์นะครับทำให้แฟนละครเนี่ยชาวตากาล็อกนะครับตกหลุมรักความหล่อของหนุ่มเจมส์จิกันใหญ่เลย พร้อมกับยกไปเทียบกับพระเอกชื่อดังของประเทศของเขานะอย่างประเทศฟิลิปปินส์ก็คือเอเดนริชาร์ดนั่นเองนะบอกว่ารูปร่างหน้าตาของทั้งคู่เนี่ยคล้ายกันกับพี่น้องที่พลัดพรากจากกันนะครับโดยมีชาวเน็ตของฟิลิปปินส์นะก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยดูเหมือนเอเดนจริงๆ เขาดูใจดีน่ารักและหล่อมาก ฝาแฝดที่พลัดพรากจากกันใช่ไหมนะ หน้าตาเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันหรือว่าคล้ายกัน แล้วก็บอกว่าสามีของฉันเนี่ยหล่อทั้งคู่เลยนะเอาเป็นว่านะครับสองหนุ่มเนี่ยจะหน้าตาเหมือนกันจริงไหมนะก็ต้องไปพิสูจน์กันเต็มๆด้วยรูปเทียบกันเลยละกันนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง